ถ้าสายตาสั้นมาก กระจกตาบาง ทำ พี อาร์ เค โอกาสเกิดฝ้าที่กระจกตาเยอะมากไหมครับ แล้วภาพที่เราเห็นจะเป็นอย่างไร ก็คือ พี อาร์ เค เนี่ยเป็นการตะไบเนื้อให้ให้กระจกตาค่าสายตาเป็นปกติ ก็จะใช้ในคนที่มีข้อจำกัดสำหรับวิธีอื่น กระจกตาไม่สมบูรณ์ผิวไม่เรียบแบบนี้นะคะ ซึ่งความเสี่ยงของการเกิดฝ้าเนี่ยก็คือจะสูงในคนที่ค่าสายตาสูงเกิน หกร้อย ขึ้นไปนะคะ แปลว่าในกลุ่มเนี้ยพอเสี่ยงฝ้าสูง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องกระทำเลยหากเราต้องจำเป็นจริงๆก็คือเลี่ยงแสง ยู วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือนแรกหลังทำที่เกิดฝ้าได้บ่อยโดยการใส่แว่นกันแดดใส่หมวกกางร่มจัดเต็มเลี่ยงแสง ยู วี นะคะ ในกลุ่มที่สามารถทำ พี อาร์ เค ได้แล้วค่าสายตามาก ส่วนการเป็นฝ้าเห็นเป็นอย่างไรก็คือเห็นเสมือนกระจกตาที่เคยใสเนี่ยเอ๊ะมีอะไรมาบังเป็นฝ้าๆมาบังไม่เคลียร์เหมือนเดิมแบบนี้เราก็จะเป็นอาการแต่ในช่วงแรกที่เริ่มเป็นฝ้าเล็กน้อยแบบนี้ต้องให้คุณหมอช่วยตรวจถึงจะวินิจฉัยแล้วก็ให้การรักษาได้แม่นยำหากรอคนไข้สังเกตได้เองแปลว่าฝ้าเริ่มมากแล้วค่ะ